อันนี้สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ผมแนะนำให้ตั้งระดับน้ำด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำในอ่างมันอยู่ในระดับเท่ากันครับ สำหรับรายละเอียดตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นการ ควบคุมมอเตอร์แบบระบบออโต้นะครับโดยใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับโลหะเป็นตัวควบคุมการทำงานของเครื่องครับ แล้วก็มี volume ปรับความเร็วรอบมอเตอร์นะครับนี่ครับ อะไรโอเคครับ นี่นะครับผลแปรงสัมผัสถังตั้งไว้นะครับ ดูนะครับก้นถังก็โดนนะครับ ดูนะครับนี่มือปล่อยอยู่นะครับ เครื่องก็จะหมุนนะครับ ดูนะครับดูความเร็วรอบนะครับ ตอนนี้เร็วนะครับดูนะครับ ที่ผมปรับให้ช้าลงนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้อยู่ระดับกลางนะครับ แล้วก็ดูความเร็วรอบสูงสุดนะครับ เห็นไหมครับ ที่ผมบอกว่าระบบออโต้ดูนะครับ สมมุติว่าถังนี้ล้างเสร็จแล้วนะครับ เครื่องจะดับครับ พอแปลงลงครับ เครื่องก็จะทำงานครับ ส่วนอันนี้ก็มันหมุนไปครับอันนี้ล้างก็ล้างครับ น้ำไม่มีกระเด็นนะครับถังไม่สะบัด สมมติว่าเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับเครื่องจะดับ มีวาล์วเปิดน้ำทิ้งครับ อันนี้รบกวนต่อไปทิ้งให้ห่างจากเครื่องด้วยนะครับอันนี้ผมทดลองให้ดูเฉยๆอย่าปล่อยไว้แบบนี้ครับที่เขาบอกว่าในอ่างมีลูกกลิ้งมาเลยมา ไม่มีนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ สูตรใครสูตรมันครับ เห็นนะครับ เนี่ยปล่อยไปเนี่ยสิบนาทีแล้วปล่อยมาเลยที่ไหวนกไว้นก นี่ตอนนี้ นี่นะครับ